บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้เราก็มาเล่าเรื่องนบีมูซาไปพบโดยนบีคอดีร ตอนนี้เราก็รู้จักนบีมูซามาพอสมควรแล้วเนาะ เราก็รู้จักมาทำความรู้จักนบีคอดีรกันนี่ ในตัวของนบีคอดีรนั้นมีคีลัฟมากมีความเห็นแตกต่างกันมาก บางคนว่าตอนนี้บางคนว่าตายแล้ว บางคนว่านะบางสายเขาถือว่าน่าเขาเชื่อว่านบีคอดีรนั้นตายแล้ว แต่ว่าสายเรานี้เรายังเชื่อว่านบีคอดีรยังมีอยู่เลย กับนบีอิลยัส แล้วเราก็เชื่อว่า สองคนนี้นั้นมาทำฮัจญ์ทุกปี แล้วก็สองคนนี้ก็จะพัดกันโกนหัวกัน นอนในวันที่ขวางฮีแล้วไม่นะวันขวางฮีวันแรกกันกับพัดกันโกนหัว แล้วมีดุอาเราก็เคยเขียนไว้แล้วดุอา การนี้เป็นดุอาระหว่างดุอาในการขวา โกนผมมีของแต่สองคนนี้เป็นดุอาที่เขาบอกว่าถ้าใครอ่าน นอกจากจะปกป้องเนี่ยปกป้องชีวิตปกป้องทรัพย์สิน อย่ามาปกป้องการจมน้ำปกป้องการไฟกินไฟไหม้ ธรรมยาวนะนั่นคือนบีดุอาที่ระหว่างนบีคอเดรกับนบีอิลยัส แล้วก็บางกลุ่มเขาก็เชื่อว่าบางคนเขาเชื่อว่านบีคอเดรเป็นมาลากาต บางคนเชื่อว่าเป็นนบี บางคนว่าเป็นรอซูล เนื่องจากว่าที่ว่าเป็นมาลากาตนั้นเพราะว่า ชีวิตก็แกยาวนานมาก ตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่สมัยตัวอาดัม อ่าแล้วก็จนถึงสมัยนบีมูซานี่ก็ไม่ใช่เดียวเดียว อ่าบางคนก็เป็นมาลากาแต่เมื่อของเราไส้เราก็เราก็เชื่อว่าเป็นนบี แต่ว่ามาคนบางกลุ่มเวลาเขาจับมือมาจะเขากุมตรงนี้ นะเขากุมตรงนี้พอนบีเขาเดชเขาหวานนะว่าว่ามือตรงนี้มันจะหนิม แต่พวกเราทีนี้แล้ว การจับมือกับคนปกติเราก็จับปกติก่อน แต่สมมติถ้าเราไปมักกะไม่สมมตินะว่าถ้ามันเห็นว่ามันแปลกกันลองแล่ ถ้าตรงนี้หนิมเมื่อกับใบหูเราแบบนี้เห็นไหม เมื่อกระดูกเออเมื่อกระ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 ดูกอะไรวะเมื่อกระดูกล้ามมันนะนวลนวลนิ่มนิ่มมัน อ่านั่นคือเครื่องไม้ว่าจะเป็นนบีคอเดช แต่บางบางกลุ่มเขาก็จับตลอดไม่เคยเขาจับตลอดแต่ว่าเนาะก็แล้วแต่ แต่นบีคอเดชนั้นจะมาตามที่ตามที่ไส้เรานะของเรากันนี่ก็คือเป็นคนที่ได้รับดุอาของตัวอาดัม ตัวอาดัมเคยแล้งไว้ว่าถ้าใครเอามาญาติแกไปฟังไว้ที่ที่แกกำหนดต้องการ คนนั้นแกจะให้มีอันนี้จะให้ดุอาอายุยืนแต่ไม่ใช่ไม่ตายนะแต่ว่าตายแต่ว่าอายุยืน แต่ว่าเนาะ แต่นี้เขาก็หลาวว่าอันนี้ถ้าเรานะกันนี้ถ้าเรา เขาก็หลาวว่าตอนที่ตัวดำตายแล้วมัน มาญาติไม่ใช่แต่ฟังเตีย มายะยังตั้งอยู่นั่นแหละเพราะว่ายังไม่ได้ไปถึงที่มันที่ อย่างไรเนาะคราวนี้ วันหนึ่งก็พอถึงนั้นโจน้ำท่วมไม่น้ำท่วมไหมถ้าตามสายนี่หลามันนะน้ำท่วมมันก็คือมีการยกมายะของตัวดำขึ้นเรือกันเนาะ เรือนบีน้อยนั่นก็คือถูกมายะของตัวดำมาด้วยแล้วก็หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือนั่นก็คือนบีคอเดรด้วย อ่า ตอนนี้พอมาถึงกันมามันก็จะเล่าว่าพอเรือของนบีน้อยมาจอดที่ภูเขายูดีที่อิรักกันอย่างไรเนาะ แต่ฝ่ายนบีน้อยก็เดินทางมาอยู่ที่มักกะ อยู่ที่บัยตุลลอฮ์ นี่แหละฝ่ายของนบีคอเดตนี่แหละเป็นคนป่ามายาตัวดำไปฟังกัน อันนี้ก็แกแยกกันไปตามนึงกันอย่างเงี้ยเนาะ ไปฟังเขาว่าก็ไปฟังที่บัยตุลมุกัดดิสนี่ เพราะเขาบอกว่าบัยตุลมุกัดดิสเป็นจุดก็เรียกว่าจุดศูนย์กลางของตกมาชาร์ อ่าการนี้มาก่อนตัวดำก็ไปฟังไว้ที่นั้น อันนี้คือตามตามสายเราหลามาบัดนี้ อย่างไรเนาะคราวนี้นบีคอเดตแกก็เป็นคนที่สำคัญ อย่างว่าเนาะแล้วก็เป็นคนที่ผ่านเวลามานานมีความรู้มาก แล้วก็คนตำเลียนควรจำชื่อกันนะอบูอับบาสอัลคอดีรอัลมัดบัลยับนุมัลกัน เขาว่าเขาว่าเขาเคยลองและเขาก็เชื่อว่าถ้าใครจำชื่อบัลยาลูกมัลกันนี่ ไม่จมน้ำตาย คนบ้านเราเคยมีเลยไม่จมจริงๆไม่จมน้ำตายจริงๆไม่ใช่ว่าไม่จมน้ำตายไม่ใช่ว่าเดินได้เรื่อยๆไม่ใช่แต่เรือจมนั้นไม่ตาย อ่าแล้วก็มาอีกนั้นเลยก็มีนะเดียวนี้ดูอาที่อะไรว่าอย่าว่างนบีคอดีกับอิลยัสสิโกนหัวกันนั้นดูอาหลังจากการทหารล้นนั้น นั่นก็เป็นดูอาที่ป้องกันการจมน้ำเหมือนกัน อย่างว่านะก็นั่นคือนบีคอเดรกันนี่แต่ในชีวิตแกนมาเนาะผ่านตั้งสมัยที่เรือนบีนอเนาะ และจนได้พบนบีมูซากันนี่เห็นไหมความยาวนานนักไหน นั่นนั่นคือทางที่เขาหลาวมากัน แต่บางกลุ่มก็ไปเชียร์ว่าแกตายเลยก็ไม่ว่ากัน อ่าซึ่งการในว่าที่เขาที่เราเคยหลาวผมกับเรากันตัวคู่แล้วเขาหลาวหลาวกันมาว่า มีคนคนหนึ่งอยากพิสูจน์อยากจะพบกับนบีคอเดตเขาบอกว่าถ้าไม่ก่อนเขาหลาวว่า นบีคอเดตนั้นเวลาไปทำฮัจญ์ปีช่วงไปทำฮัจญ์อย่างไรเนาะแกจะออก จากมายังวันศุกร์เป็นคนแรก ใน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 ช่วงการนะจะออกปักตูบาบุสลามเป็นคนแรก แต่ตัวคู่เราหลาวว่าก็มีอยู่คนนึงต้องการพิสูจน์กันไม่ใช่พิสูจน์แล้วคือต้องการจะจับมือเลยทักทีกันอะไรอย่างไรเนาะ แต่วันนั้นก็ยอมมายังหน้าปักตูกัน แต่มันถึงสมัยก่อนเลยนะแกก็มามายังหน้าปักตู แล้วก็ท้าแล้วว่าตัวเดียวนี่คนแรกที่ออกมาเมื่อเขาหวานนั่นคือเขาเด็ดแน่นอนนะทุกกันนะ ไอ้ก็ตากัน พอตาปั๊บพอถึงเวลาออกมากลายเป็นโกข้าเอง ไอ้ตอนที่ออกมานั้นกลายเป็นโกข้าเองกลายมาจับมือเสียเลย ตัวมาแหละ สักผักโกข้าเองตัวออกมากันฮะเรียบร้อยเลยว่าวันนั้นเขาลาวันนั้นนะตัวคู่เขาลาลาวันนั้น คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบแต่ว่าซึ่งที่ตัวคู่เขาลามันก็อยู่อย่างจริงแต่ว่าบางทีนะ ซึ่งเล่านี้ถ้าเราไปลาคนที่อีมันหน่อยๆเขาก็ไม่เสียมั้ยอย่างไรเนาะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นจริงมาเป็นจริงนะ นบีคอเดตนั้นความหมายเขาบอกคอเดตคือเคี้ยวนะ คอเดตคือแปลว่าเคี้ยว แต่เราก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ก็แต่ก็มีมากนะดูอานบีคอเดตในหนังสือต่างๆก็มีนะดูอากันนะ ดูอาที่แกถือเป็นประจำเหมือนกันแหละ อันนี้อัลลอฮ์ก็เลยแต่ว่าลาว่าว่านบีมูซาแกอ่านคอตบากันมีคนถามมูซาว่าตอนนี้ยังไงอะไรเดือน มูซาว่ากูไอ้ อัลลอฮ์ก็ตำนี้กันอัลลอฮ์ว่ายังมีบ่าวกับกูคนหนึ่งเลยก่อนที่อาเลมกว่ามึงมันนั่นแหละแต่เลยมูซาก็เลยอยากพบกันนั่นแหละ แต่นั้นเขาก็ว่าตรงไหนที่ปลามันฉุนลงเลียนปลาแต่ว่าเราว่าปลาสิบเดียว จุดลงเลตรงนั้นเลยเป็นที่พบอันนั้นก็ได้พบกับนบีคอเดตตอนที่มูซาไปไปกับยูชะไงยูชะอิบนุนูเตลาไม่นะว่ายูชะคนสองคนฮะอะไรกาลิบที่ได้ข้าไปในบัยตุลมุกอดิสเป็นสองคนสุดท้าย นั่นแหละยูชะคนนี้เป็นคอลิฟะของนบีมูซา เป็นเป็นเป็นเมื่อกับเป็นคนติดตามมาตลอดอย่างนี้มาแต่ตรงนี้ตอนเดียวไปหานบีคอเดตเนี้ยกลับไปกับสองคนยูชะนี่แหละกัน แต่พอมูซาพอกับนบีคอเดตแล้วแกก็รับบานเนี่ยนั่นแหละแกแกแกก็รับรับรับลังกันนะ เขาพบแล้วนั้นก็ มีการแลกกันว่าตกลงกันว่าระหว่างนี้ระหว่างนบีมูซากับคอเดตคอเดตว่า ต่อไปนี้ถ้ามึงไปเดือกูกูทำไรทักทายก็ตามมึงห้ามทักห้ามถ่วงห้ามตามไปนั่นแหละ อย่างว่าเนาะกลับไปกันการจังหวะนั้นเนี่ยมีเรือลำหนึ่ง ข้าวมา มารับใช่ไหมแล้วเรือลำนี้ก็รู้จักนบีคอเดตคนเจ้าของเรือนี้รู้จักนบีคอเดตเขาก็รับจากสองคนนี้คำคำคำฟังเลย พอคำฟังปั๊บ แล้วก็ในการรับคำฟังนี้เจ้าของเรือก็ไม่เอาตังค์ แต่มันไม่เอาขาจ้างมันนั่นแหละการรับกับสองคนพอลงไปถึงในเรือ พอถึงกลางเลนบีก็ได้การเรือเลย เอาความไปถึงขัด เนาะกัดกัดด้านเรือ กัดด้านเรือมุสาทวงเลยเอ้าเตือนนี่ว่าเขาเขารับเรามา เขารับเรามาข้ามฟังอย่ามาแล้วตังก็ไม่เอาแล้วเตือนนี่มาไล่เรือเขาเฉย อย่ามาเนาะอ่า ข้อที่ว่านี้เห็นไหมกูบอกมึงเลยว่ามึงไปดูกูว่าได้ไหม อย่างไรเนาะกูบอกมึงเลยว่ากูทำไรมึงอย่าทักอย่าทวง อย่างไรเนาะแต่บัดคือในแรกใจวันนี้มึงกันที่นึงนะกันที่นึงเลย ก็บอกขึ้นฟังกันนี่ เนาะเขาไปถึงฟังปั๊บ พบเด็กคน จริงแล้วอย่างเด็กคนนะมีเด็กแรกกันหลายคน แล้วไม่ค่อยข้าวไปเลยช่วยเด็กคนนึงซึ่งถก ถกคอนั่นมุจิซากันถกคอขาดตาย มูซาทักแล้วเอ้าใส่เตือนทำมันนี่นี่เด็กคนนี้เบอร์เด็กที่ยังไม่ทำบาปี อย่างว่านี่เป็นเรื่องราวที่อย่างนั้นในสุเราะตุลกาฟีนะ เป็นยังเป็นเด็กอยู่เลยก่อนยังไม่มีความผิดไม่มีบาปปีไปทำลายแต่ไปฆ่ามันคือได้ อย่างว่าเนาะอ่านั่นนะเขาจะบอกนี่คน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 เด็กซ้อกันนี้มึงไง แต่ว่าเนาะสุดท้ายกันนี่ครับตกขึ้นไป ไปพบบ้านคนกันนี่ถ้าเขาคนต่างคนต่างเหนื่อยกันกัน ไปไปที่หมู่บ้านใช่ไหมต่างคนต่างเหนื่อย พอได้ปั๊บก็ต่างสองคนนี่ก็ไปขอให้เขาเลี้ยงนั่นแหละเลี้ยงข้าวเด็กได้บันนี้ พอเขาราชาเมืองนั้นเขาไม่เลี้ยง พอเขาไม่ชอบกันหนังหนังหนังไม่ดูจะไปได้กันหนังกันนี่ แต่นั่นไม่ก็เอ็นกำแพงกันกำแพงเมืองนะมันลุกแข้งมัน แกไปถึงพลัก พลักโดยมุเยอะกันจะมากับพลัก อ่ะมูซาว่านี่เตือนนี้ ไอ้ไปพักกำแพงนี้เผื่อต้องการให้เขาให้ให้อาหารแหละพอเด็กเดียวไปขอให้เขาให้แหละเขาไม่ให้นี่เตือนพลักอันนี้ต้องการช่วยเมื่อไรเมื่อว่าช่วยเขาแหละเขาให้อาหารนั่นแหละ อ่า ข้อเดียวว่าทั้งหมดนี้ที่กูทำที่กูทำมาสามสิ่งนี้จะมากูบอกเลยว่ามึงทนกูว่าได้ไหม แล้วก็ไม่ได้ใช้คำว่าลัมตัสเตียอะลัยฮิซับรอมึงไม่สามารถทนกูได้ความหมายคือกูบอกเลยตั้งที่ที่เรียกว่ามึงกับกูนั้นเดินรวมตากันมาได้ไหม คนละตากันนะ คราวนี้ เอ่อข้อที่ว่าฮาซาฟิรอกุบัยนีวะบัยนิกในในซุตุกาฟีนะวันนี้ตรงนี้แหละเป็นที่แยกต่างแล้วว่ามึงกับกูแหละแต่ก่อนไปข้อเด็กก็บอกว่า อาชาเลยว่าข้อที่หนึ่งคืออะไร ที่หนึ่งคือที่ต้องทำลายเรือลำนี้ไม่ใช่ลายมันเนียนไม่ใช่แต่ว่าเรือลำนี้ตัวเดียวมันต้องปั้น กษัตริย์เมืองนึง กษัตริย์นี้จะบุกไอ้จะปนนั่นแหละพอแต่พอเรือลำนี้เป็นเรือที่ถ้าเราคือชำรุดละ อ่ารถแล้วจะมาเราจะห้องเรือไม่ต้องสู้เรือไปนั่นแหละ นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองเด็กคนนี้ ข้อเด็กว่าถ้าใหญ่ขึ้นมาเติบใหญ่ขึ้นมานั้นจะเป็นอันตรายต่อพ่อแม่เป็นกาเฟเด็กนี้ ฆ่าเสียก่อน อันเดทราบที่ว่าพลักเลยนะแต่ว่าแกตายท่านก็ กำแพงที่แกพลักขึ้นมานั้นมันจะมีทรัพย์สินของเด็กกำพร้าอยู่ ฟังอยู่ตรงนั้นไอ้พอพลักออกมาเลยเลยเห็นนั่นแหละเด็กกำพร้าก็ได้เอาไปใช้ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่กูบอกมึงแล้วว่ามึงไม่สามารถทนกูได้ไหมสิ่งที่กูทำมูซามึงไม่สามารถทนกูได้ไหม สุดท้ายแล้วนบีคอยวันนี้คือเตรียมเนียนเป็นจุดที่เราต้องแยกทางกัน เพราะอะไรเพราะว่า สาเหตุก่อนนะสาเหตุก่อนนะเพราะว่ามูซา มูซาคือชาริอะห์จริงๆฮากิกะก็มีนะแต่ว่ามันเป็นแนวชาริอะห์เสียมา แต่ข้อที่ไม่ใช่นะข้อเด็ดนะเพราะข้อเด็ดมาเป็นฮากิกะแก มองไกลมองทะลุเรื่องนั้นแล้วยังไงเนาะนบีบอกว่านี่นบีบอกว่านะ แกนั้นถ้าถ้าถ้าหวังได้นะหวังว่าให้มูซาสามารถทนได้ และจะได้รู้จักนบีคอเดตมากกว่านั้นเลยก่อน นั่นนบีเราเล่นกันนะแต่สุดท้ายมูซาก็ทนไม่ได้ เพราะมูซาเป็นคนเกณฑ์มาแกจะคำว่าคาลาคาลามุลลอฮ์ละเป็นคนจบแรงแกคืออัลลอฮ์กับมาก่อนเป็นคนจบแรงเดี๋ยวเราเป็นท่ามนูท่ามนี่นั่นแหละ แล้วสุดท้ายกันสองคนนี้ก็ไม่สามารถเดินทางเดียวกันได้ต้องแยกทางกันเพราะว่า คนหนึ่งเป็น ชาริอะห์คนหนึ่งเป็นฮากิกาตกันนี่ คราวนี้พอเรารับประเด็นนี้จะหมายว่าชาริอะห์กับฮากิกาตนี่มันยิ่งแล้วนะมันก็เดินได้หมดนั่นแหละ ถ้าคนเรียนรู้ใช่ไหม แต่มันจะมีบางคนนะบางคนพอเรียนฮากิกาตแล้ว มันก็กะฮากิกาตไปนักเกินไป แล้วก็นักไม่ว่าเราแล้วก็ทิ้งกันนี่ทิ้งชาริอะห์ มีนะ อ่าเอาเอาอย่างไรฮากิกาแล้วเนาะในในนี้ใต้เราไว้แล้ว บางคนเพราะว่าถือฮากิกากันนี่ กันเน้นซิกเกต เห็นไหมพอพอพอต้องต้องต้องเน้นซิกเกตเน้นซิกเกต เน้นตาริกาต เน้นชูฮูด ฟานา แต่ว่าเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกตาริกาตนึ่งลาบันเคี้ยวไปนู่นอนุกันนักกันไปเลยซิกเกตอ่ะอ่ะฮูฮาฮักเอาสักเล่าว่ากันไปเอออ่ะเอออ่ะ ดีไปดังโอ้โอ้โอ้แต่ดังโอ้โอ้นี่ในในปะปากกายังไงดังโอ้โอ้ อย่างว่าเนาะคราวนี้งั้นงั้นกลับผ่อนไปแต่อันนี้ที่ผมเล่นตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมเล่นมาเองนะมันจะมีในกีตาร์เบอร์นี้ กีตาร์ที่เขาร่วมเรื่องนักฮะกีกาตมานั้น เขาบอกถ้าว่าบานีพิษนะ แต่ใจมึงบอกถึงไหนว่าอัลลอฮ์จะอะไรแต่ว่านั่นคือพิษเพราะว่าซิกเกตต้อง ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมประมาณนี้อย่างว่านะ แต่ซึ่งเลยคนนะตอนแรกนักฮะกีกาตล่ะบอกว่าโกซาลีนั่นคือนักฮะกีกาตแต่ว่าใช่แล้วก็ต้องเน้นนะ เพราะเพราะว่านักฮะกีกาตนั้นถ้าเบื่อใดไม่เอาซุนนะห์ของนบีมาปฏิบัติให้สมบูรณ์นะ ฮะกีกาตนั้นก็ไม่เกิดผล เห็นไหมไม่เกิดผลนะ ขณะที่ผมอยากเล่าตรงนี้วันนี้ระวังนี่ มันจะมีคนที่เขาตื้อฮะกีกาต แล้วก็เวลาสอนฮะกีกาตก็จะแลกจากคนวาลีกันนี่ คนวาลีที่พอปิดตาปั๊บเลื่อนตาไปอยู่ตรงนั้นแหละนั่นคือสามารถที่จะ เดินทางได้โดยกับพริบตาเดียว คนก็เลยเน้นมาทางนี้กันนี่เน้นฝึกเพื่อเป็นแบบนั้น แต่ของเราเราบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นถ้าถ่าแต่ซิกเกตสิ่งเดียวถ้าถ่าแต่รับแต่การสิ่งเดียวไม่มีทางเป็นได้มั้ย แต่ว่าเนาะเมื่อเดิมเคยเล่นเป็นประจำแล้วก็อยากเล่นตรงนี้แล้วว่ามีหะดีษซอฮีฮ์เลยนบีบอกว่า อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์บอกว่า ผู้ที่จะเป็นคนวาลีได้ง่ายๆนะ หนึ่ง ก็คือต้องทำของฟารดูให้ครบซะก่อน เห็นไหม คำถามกันนี่ส่วนใหญ่เลยนะพวกเราของฟารดูไม่ครบ ส่วนใหญ่แต่จะเคย ห้าได้น้อยมาก ผมเคยแล่งหน้ามาเลยนะ เอ่อ บางคนคือพอเราซ้อนแน่นฟัรดูอีนั้น บางคนก็ว่าลาลังมังจ่ามัง คำถามเลยว่า เปลวแต่ละเปลว ในรอยคนนั้นจะว่าเนาะ คาดฟัรดูมายังไม่ครบแต่ตายไปยันกี่คน ผมบอกว่าไม่อย่าดูโทษกันตาบ้านเราไม่ไม่เนว่าขึงนะแต่ตายไปแล้วคาดฟัรดู อย่างว่าเนาะกอดอไม่ครบ นั่นไม่แลกถึงว่าซ้อไม่ซ้อเตีย เอ็นว่าไม่แลกว่าซ้อไม่ซ้อเตีย คราวนี้มันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่มากในการทำเรื่องนี้กันนี่คราวนี้ถ้าตามอัลลอฮ์ว่าอย่างไรคนที่จะเป็นคนวาลีได้หนึ่งก็คือ ต้องทำของฟัรดูครบ เห็นไหมถ้าอย่างกอดออยู่เลยแต่เราว่าอย่างกอดอแสดงว่าไม่ไม่เป็น ถ้าเบื่อก็ไม่เป็นนี่ อ่าคราวนี้ อันที่หนึ่งเลยก็คือต้องทำของฟัรดูครบ เมื่อครบแล้ว ขยับมาทำของสุนัตกัน เห็นมาส่วนใหญ่เห็น มันจะก็เดี๋ยวผสมผสานกันนี่พอละลายหน่อย บางคนนี่มาจะเรียกว่าตาเราไว้ให้กอโดพร้อมด้วยสุนัต เอาก็บอกว่าเลยบริเวณบวชเป็นเดือนของตาเราไว้แล้วเรามากอโดใส่วันเอิญกาลุยมดใส่ไม่กอโดอ่าคำตามนี้มันจะตามมา แต่ของเราเราเชื่อว่าผู้ใดก็ตามแต่ยังคาดฟัดดูอยู่เลยของสุนัตใดก็ตามทำอัลลอฮ์ไม่รับไหม นะอัลลอฮ์ไม่รับนะมันต้องมาจากมการบันไดอะไรต้องการขึ้นขั้นหนึ่งก่อนคนคนนั้นต้องต้องทำของฟัรดูฟัรดูคืออัลลอฮ์ว่ามึงจงทำถ้าไม่ทำกูลงโทษก่อน พอเสร็จแล้วต่อมาทำในที่ที่เรามึงจงทำนั้นถ้ามึงทำมันดีถ้าไม่ทำไม่ปรือ เห็นไหมพวกนี้เขาก็เลยทำเขาก็ทำของฟัรดูครับ เสร็จแล้วเขาขยับมาทำของสุนัต เห็นไหม คันนี้ท่านี้บันไดขั้นที่หนึ่งหรอกท่านี้เราก็ไม่พลาดเลยมั้ยถ้าเราไม่ไม่ก่อด้อยหมดนะ คันนี้พอสมมติเอาสมมตินะว่าคนคนนึงผ่านกันนี่ อ่ะก่อด้อยครบแล้วมันยังซ้อแล้ว อ่าขยับมาทำของสุนัตกัน ของสุนัตที่ที่ทำเลยได้บุญมากก็คือมายังสุนัต อ่าการนี้มันจะมีมายังสุนัตก็เรียกมายังสุนัตที่เกี่ยวข้องกับเวลานี่นะ อ่าก่อนซุฮุรหลังซุฮุรก่อนอาซาร์ก่อนมักริบหลังมักริบก่อนอิชาหลังอิชาก่อนซุโบฮ์ อ่าอันนี้คืออะไรแต่มันจะมีเซบางซอกมันอะไรแต่นะบางบางรายงานว่าเซอ่าซอกรวดบางรายงานว่าเซบางซอกมันอะไรแต่แต่ว่านั่นเริ่มขยับเลยขยับคันขึ้นมาไอ้ฟัดดูดูครับแล้วล่ะบันไดที่หนึ่งคันที่สองคือทำของสุนัตได้ครบกันนี่อายุทำของสุนัตได้มาก จนกระทั่ง คนคนขันเนียนเขาทำมายังสุนัตต่างๆจนกระทั่งเป็นมายังสุนัตมุตลัก คือเขาก็ว่ารอวาติบเขาทำแล้วดูห้าเขาทำแล้ว ดูห้าเขาบอกว่ามาสุดสิบสองรอกาตเขาก็ทำครบแล้ว วิเตตมาสุดสิบเอ็ดรอกาตเขาก็ทำครบแล้ว ตะฮัจญุดอย่างไรแปดรอกาต วิเตตอีกสิบเอ็ดลาเอาไปเดียววิเตตสิบเอ็ดอย่างไรเนาะก็ทำก็ทำเพราะอะไรในหัววันนี้อย่างไรสุนัตที่นบีเคยทำสุนัตที่นบีเคยส่งเสริมก็ทำแล้ว อ่า เพราะนั้นมันจะมีนะอัมดามายังมันก็มีสุนัตอัมดามายังอ่าไม่อัมดามายังเซตกับมายังสุนัตสองรอกาตอัมดามายังก็ไม่รู้ก็ทำหมดเลย บางคนถึงการไปทำมายังสุนัตมุตลัก เปล่าเปล่าอัลลอฮฺอักบัรอุศลีข้าพเจ้ามายังสุนัตสองรอกาตต่ออัลลอฮ์ เปล่าเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะข้าพเจ้ามายังสุนัตรอวาติบก่อนซุฮุรสองรอกาตต่ออัลลอฮ์ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อ่ามีสาเหตุ แต่อันนี้ไม่ใช่ เป็นไม่ยังสุนัตเปล่าๆคือความที่ว่าชอบข้าวใครอัลลอฮ์กันชอบที่จะคุยด้วยอัลลอฮ์ในมายังชอบที่จะสุญูดนานๆ เป็นการมายังสุนัตที่ไม่ไม่มีอะไรตัดสินก็ได้มุตลักเปล่าๆไม่ยังสุนัตนี่แหละที่เขาห้ามไม่ให้ทำลังซูโบกับลังอาซาด อันนี้เขาไม่ให้ทำนะนี่เพราะว่าเป็นเวลาที่เขาให้พักและไงหาย แต่ถ้าสุนัตต่างๆไม่เดี๋ยววันนี้สมมตินะสมมตินะคนคนหนึ่งคาดสุนัตไปก่อนเห็นไหมว่าคนคาดฟัรดู แต่ต้องกอดอฟัรดูนบีเราเคยคาดไม่ยังสุนัตลังซูฮุร นบีเราไม่ยังซูฮุรเสร็จวันหนึ่งแกก็คาดสุนัตเพราะว่ามีคนมาธุระ ธุระเสร็จมันยาวกันนี้ยาวจนกระทั่งมันยังอาซาแกก็ไม่ยกขึ้นไปมันยังสุนัต อาซาใช่ปั๊บแกก็ยกขึ้นมายังกัน พอนบีมายังปั๊บมันแปลกอะไรกันล่างอาซาแกมาธรรมดาไม่มายังไหมพอไปยังปั๊บซอบัตถามเลยว่าโอรโซนเห็นในเตือนหามว่าบุเราว่าไม่ให้เราอ่าไม่ให้เรามายังสุนัตลังอาซาเห็นเตือนมายังกันนี้ อันนั้นไม่ใช่อันนี้เป็นการกอดอสุนัตเด็กเดียวนี้กูนั้นมายังสุนัตอ่ามายังสุนัตลังสุกูไม่ได้ทำเพราะว่าเข้ามาธุระ กูก็เลยต้องยกอันนั้นมามาช็อตตรงนี้กันนี่ เห็นไหม กอดอบางคนบอกกอดอไม่ต้องกอดอแต่ว่าคณะนบีคณะสุนัตก็จะกอดอนะ อ่าแล้วก็บางคนเราคนเดียวเขาว่าเขาไม่กอดอเขาบอกว่าเวลานั้นสมมติคนคนนึงคาดมายังวันนึงโดยเจตนา ที่ย้อนไปรับไปวันเดิมไม่ไม่ไม่ได้เลยแกเลยกอดอไม่ได้จริงๆไม่ใช่นบีเหมือนกันนะแกก็ย้อนรับไปเบื่อลังสุไม่ได้มาเลย ได้ว่าเมื่อไม่ได้ก็ช็อตตรงนี้ได้นะลังอาซาแกก็กอดอกันนี่ซอบาตรงเคยถามว่าเห็นใจเตือนถึงมายังสุนัตลัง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 อาซาเห็นว่าทำไม่ได้อันนั้นว่าไม่จับนัน ไอ้เทเทเทว่าแกห้ามนั่นก็คือมุตลักกันไม่ได้แต่ว่านี่เด็กเดียวแกว่าแกคาดเนี่ยจะเข้ามาธุระแกก็เลยต้องยกอันนั้นมาไหว้ลักอาซา คนก็นึกจะเป็นแบบนี้อย่างไรเนาะเอ็นมาภาระมันจะหมากันนั่นคือภาระซุฮุดเขาทำปลอมแล้วก็เขาทำครบ อ่าเรื่องของสุนัขเขาก็ทำครบกันนี่รองลงมาจากไม่ใช่สุนัขก็คือ อ่านกุรอาน คนสมัยก่อนนะบางคนก็อ่านวันหนึ่งจบ อืมก็อ่านวันวันละจบนะ บางคนกลางวันจบนึงกลางคืนจบนึง อันเดียวเดี๋ยวเคยเล่าหน่อยมีคนมาตั้งอิหม่ามชาฟีอี เนาะถามว่าอิจมะอุลามะหมายถึงมาติอุลามะเราต้องตามมาติก็บรรดาผู้รู้เราต้องตามนะเอาหลักฐานมาจากไหน อิหม่ามชาอิหม่ามชาฟีอีอ่านกุรอาน เอ่อ กลางคืนนั้นสามจบ กลางวันสามจบนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จบเดียวแล้วนี่อ่านนะอ่านเพื่อห้าหลักฐาน เห็นไหมวันละหกจบอ่านอยู่สามวันสิบแปดจบอีกเลย ถึงได้มีหลักฐานกัน ว่า การตามมาติของบรรดาผู้รู้เป็นสิ่งจำเป็น แต่ที่ไม่ว่าเขาเขาเขารับภาระนะไม่ไม่แต่เราเคยเล่นกันมาอุลามะบางคน เขาอามเขาไม่ยังสุโบนโดยนำไม่ยังเขาอิชากัน แต่ถ้าปานี้เป็นไปได้เพื่อน ไม่ยังไม่ยังอิชาใช่ไหมอิชาใช่ก็กษัตริย์ยาวเลยสุนัตนันสุนัตมีสุนัตสุนัตสุนัตจนกระทั่งถึงสุโบนำไม่ยังไม่ตายเลยไม่ยังสุโบโดยนำไม่ยังอิชา อืม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลายกันมาเขาไม่ใช่เรากันนี่เขากินอินตาลัมซ้ำเม็ดหรอก แกบวช เรานุ่มจีนมีขยำข้าวต้มสักกะลาดูเนี่ยข้องว่าน จะมาเนาะ ข้องตายสุดตั้งแต่หัวมันข้องบนสุดก็แต่ผ่าอ่อนกินมดตั้งแต่กว่าถึงถึงถึงตายดินก็โบเราก็ เห็นไหม พอได้เพราะว่าพวกเราพวกเราล่ะเรานักสู้เราหมาดใช่ไหมแต่ก็ก็ไม่ใช่นะอุลามะบางคนกินข้าววันละเบอร์ กินข้าววันละเบอร์เพื่อให้ร่างกายมันปรับได้ร้อยมาเดิมเคยหลาวมาเราไปมาดินะผมไปนั่งในสุเรานะพบอิชาบุอาหรับ เราไปท่าว่าทุกกันซ่องชั่วโมงกันไม่รู้ขี้ตาเราไปหนังเก็บหมดเลยเรา เหยียบกระเจ็บปุ๊บมันมาหนังเป็นรอบรับชั่วโมงมาจำใจ ทวงตรงที่บอกบางคนเขาฝึกกันนี่เขาเป็นแบบนี้ แล้วเขาเลยเป็นคนวาลีได้ไม่อยากกว่าได้ เลยอ่านกูรู้ทราบจบกับมากระทบอยู่บนเราอ่านทราบจบกับมากระได้อยู่ที่เลยเลยที่เป็นคนวาลีวันนี้ แต่ว่ามันห้าลีได้มาเลยไปเออก่อน เห็นไหมแค่นี้ เบอร์ได้ก็ได้นะมาเบอร์เบอร์รับป้าละอันที่หนึ่งได้แล้วฟารดู สุนัต คนแบบนี้ ทำอยู่กับอัลลอฮ์ว่ากูรักมันกัน นี่ตรงนี้อะไร มันแสดงพวกเราก็รักกันแหละแต่ว่ามันเหมือนรักกันไปแต่ว่าแต่นี่คือถ้าเป็นเขาถ้าเป็นลูกคือนี่คือลูกรักคนนั้นกันนี่ ฟารดูพร้อม สุนัตทำจนกระทั่งว่าอัลลอฮ์รัก เบอร์นั้นเลยอัลลอฮ์ว่า ต้องการไรกูให้ มึงข้อไรกูให้ มึงข้อปกปองไรกูให้ อันนี้จะกว่ากูเป็นหูเป็นตายมึงไม่ถึงว่าอยากรู้ไรรู้ อยากเห็นอย่างไรเห็น นั่นแหละต้องเป็นได้จริงๆการนี้เหมือนกันนะใครที่อ้างเป็นวาลียังทำบาปอยู่เลยยังมีมลทินในตัวอยู่เลย คนนั้นไม่มีตาเป็นวาลีปิดตู้ได้เลยไม่มีตา อย่าคิดว่าลูกฟลุกยัง อย่าคิดว่าเมื่อกระเสือเบอร์เมื่อกระลอตเตอรี่ไม่มี ไม่มีทุกรางวัล เห็นไหมเนาะมันต้องครบตรงนี้แต่นั้นนี่พออัลลอฮ์ละเองเนี่ยอัลลอฮ์ว่าคนวาลีคือหนึ่งคือต้องต้องต้องตามข้องฟารดูครบแล้วตามข้องสุนัตจนกูรักมัน ทำจนแกรักกูเหล่า อ่าแต่ว่า เราขั้นที่หนึ่งให้พ้นก่อนแต่ให้ขึ้นขั้นที่สองกันนี่และอัลลอฮ์รักกันนี่เบอร์นั้นได้เป็น อย่างว่าเนาะ แต่บางคนนั้นแคบไป อยากจะเป็นคนวาลี เขาว่าทื่อดูอานี้เป็นเอาทื่อทื่อนั้นเป็นทื่อแต่ห้ารู้ไปว่าดูไอ้ช่องโหว่ที่เล็กๆมันก็คือฟารดูห้าเวลานั้น ถ้าเป็นการบานั่นอย่างว่าเนาะยังส่งครูไปขอบที่ ติดรอไม่ไม่ได้ส่งรอที่ จะมาเจียวเกเซ่มาได้ไหม แต่ว่าเนาะจะเอาหมอโซ่ แต่ว่าหรือว่าจะเอามานาซาบ ความแต่ว่ามันบกพร่องอย่างว่าเนาะ แต่พอนี้อย่างว่าเนาะถ้าจะเป็นคนวาลี เมื่อเขาว่าอย่างว่าก็ต้องนั้นก็ต้องฝึก และอยากคิดว่ากูแก่แล้วไม่ได้นะเรื่องนี้ไม่ได้เลยแก่แล้วก็มีโอกาส ได้แล้วแกเป็นตัวครูอาจารย์ไหม อันนี้เดี๋ยวกันหลายนี่ก็ลาวยาวไม่นานวันนี้เธอคนจะเจอรอบีอา แต่เป็นลูกถาก็นี่เป็นลูกถาอายุมากแล้วเรียกแกเลยลูกถาเขาคือก่อนนั้นให้การไม่ได้ไม่ได้วาลีดีไหม แต่วันนึงนายกับปล่อยให้ให้ให้เป็นอิสระ ปฏิบัติตนกันนี่ เห็นไหมผมเคยผมเคยนำเสนอเรื่องนี้มาหลายปีแล้วนี่นี่อันนี้แต่ว่าขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามมันจะบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะตั้งแต่เรื่องความเชื่อต่ออัลลอฮ์ นอสักต่อบาตต่อแบบแบบจริงๆกันต่อบาตสกัดริยะกันนี่ไม่ให้มีริยะไม่ให้มีตะกับบรไม่ให้มีซัมอะ ค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปจนกระทั่ง นี้คนนี้ รอรอบีอาคนนี้นะเป็นทาสเป็นคนถ้าบ้านเราคือ คนคนเด็กเป็นคนเด็กเขาไม่ให้ขาเลยนะเด็กๆวันหนึ่งพอถึงพอแกได้ผ่านขั้นแต่ละขั้นจุดเซ็ตสำเร็จอย่างไรเป็นคนวาลีนะ กษัตริย์ต้องมาถึงบ้านแก โต๊ะครูอุลามะต้องมาถึงบ้านเพราะว่าไอ้คนนี้ดูอามุสยับล่ะอย่าลืมนะถ้าเป็นเราคือคนนี้คือลูกรักอัลลอฮ์เนี่ยเราไม่ได้ว่าเรื่องลูกแต่ถ้าเป็นคนนี้คือลูกรักเลยนะ เพราะว่าทำทุกขั้นตอนที่อัลลอฮ์ได้วางเอาไว้เรามันจะเล็กพวกเราวัน พอฟาติฮะเราก็เล็กเลย สมัยนี้เต็มหลากันมา แล้วก็พบกับหลาบ้างแล้วสุเราหนึ่งปากการะสุกนาพี่น้องอิหมัมเอาจริง จะต้องสอบฟาติฮะกันทุกคนในนั้นมากันร้อยคนวันนี้มาร้อยก็พอวันนู้นพับเลือดเจ็ดคน แต่ว่าเลือดตัวก็เตบตัวบีได้ตัวอิหมัมแล้วก็อีกสี่คนเลยก็เจ็ดคน มีอยู่คนหนึ่งวันจ่ายรักกันรักแล้วฝากเราไปวิ่ง อิหมัมนี่ก็เป็นไม่ชอบผมเนี่ยผมหายกลัวเป็นกลัวกลัวดำวาวิ่งเลยนี่ไอ้ยกเครือนึงอย่าวิ่งเครือนึงเลย อย่ามาซอดตายตกโดยกลัวดำวาเครือนึงพยายามเล่นจากสิ่งที่ถูกต้องกันนี่ แล้วเมื่อกันอะไรบางคนมีเห็นไหมอ่านได้ใบโดนมันใส่อ่านแล้วก็ปิดเปิดวันนี้อ่านแล้วก็ปิด มันแกล้งกูไม่วะนี่ไก่ใจบางทีมันไปโดนแล้วไปนะตัวครูก็เหมือนกันไม่ได้พลาดหายหายนี่ ไม่หายใช่ไหมไม่หายจริงๆในเรื่องอะไรผมผมไม่นะ ผมมันก่อนจะว่าจนทุกปฏิญาณอย่างไร นั่นแต่ครับผมการันตีเต็นนะ วันกิยามัตอัลลอฮ์ต้องถามผมว่าไหนอะ ไอ้ดุดมึงให้มาสู้นู่นทุกปฏิญา ผมต้องสอบมันผมบอกว่าไม่รู้อะไรอัลลอฮ์ผมตอบได้แต่ว่าผมสุดความสามารถเลยผมฟังเลยเห็นไหมบ่ไปไหมอยู่บ้านนี้ฟัง เห็นไหมเห็นไหม ควักมากับควักบึงใบ เห็นไหมนั่นเพราะว่าต้องการมันทึ่งจริงๆชัดจริงๆเพราะมันไม่ง่ายเพราะว่าถ้าเบอร์เราว่าใครโทษกันนะ คนนั้นต้องรับผิดชอบไม่ใช่แล้วแต่วันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำหนังสือพอได้แผลตายไม่ใช่ นี่คือการไปรับผิดชอบถึงวันถึงวันเกียรติว่าอัลลอฮ์วันนี้ไอ้วันนั้นที่ผมฟังงั้น ทุกอะไรคนนี้ แต่ถ้าจะรับปฏิบัติอ่าตัวกูว่าคนทุกอะไรกูอ่านให้ร้อยกันนี่ซิมลาเรามาเรียบร้อย อย่ามาเพี้ยนผมก็เลยบอกว่าผมจะว่าทุกจังหวะนั้นหรอกแต่มันใบอันเราว่าคำว่าใบอันมา เราตัวนั้นใบอันนะแต่ละคนอ่านตรงนี้ แต่ว่าเนาะ อ่านทุกอย่างหน่อยเดือนเนาะต่อให้พลาดนะคืออ่านทุกเลยนะอ่านทุกเลยถ้าว่าพลาดนะแต่ว่าอย่างหน่อยที่อ่านอยู่อ่านฟรีอยู่นะอ่านทุกวันเลยไม่ตัก อ่านอยู่เดือนนึงเมื่อกันลินต้องกันลินแดงจริงๆเนาะ อ่าบางที่คนเราบางที่นะไม่โดดกินได้พิษมาตัวเดียวไหมอ่านทุกได้บางที เกิดอารมณ์ดีไม่โดดแล้วเนาะอ่าอ่านทุกแต่ว่า พลิกได้อย่างนั้นเพราะว่ามันไม่เน้นไหมแต่ของใบเราเห็นไหม อ่านจนทุกอ่านทุกแล้วเดี๋ยวการจากมันมันหนิงกันนี่ก็คือไม่ว่าปล่อยไปก็ไม่ไม่คลายแล้วนั่นแหละ ทั้งหมดนี้ว่าถ้าเบื่อเราต้องการจะขึ้นขั้นกันตอนนี้ฟัดดูก็ด้วยกรอบก่อน แล้วก็คำของสุนนะในอัลลอฮ์รักอ่านกุรอานต้องอ่านกุรอานกันนี่ไม่ยังสุนนะอ่านกุรอานทำบุญอะไรต่างๆกันนี่เนาะเพื่อให้เราได้เลื่อนขั้น ถ้าไม่นั่น เนาะ เมื่อกี้เล่นบอลจะเล่น เล่นบอลไปนะยิงตู้ข้าปั๊บลายแมนกับบัตรปลืมจ่ายไม่ได้ จ่ายไม่ได้ เนาะเมื่อกี้เดี๋ยวเคยเล่นไว้นะไปเล่อ้วนกุ้งนะ เขาไปอ้วนกุ้งมาเขาได้กันแล้วอย่ามาเนาะคนทิพโลยิบโลคนนึงไอ้อ้วนกุ้งอยากได้เดี๋ยวกูไปกัน ใช่ไหมเนาะถ้าเขากระเสือเรือมาเสือเกลือมาลงในตาละเสืออ้วนมาเขาว่างตรงไหนกูว่างตรงนั้น พอเขาว่างกูว่างกาหน้าลงมาน้ำขึ้นน้ำลงนี่ทุกคนนะนี่ทุกคนคนว่างเป็นนั่นน้ำลงน้ำลงไปนี่ใช่ไหมนี่ทุกคนเขาก็ว่างวันนี้ปั๊บ อ่าน้ำไหลลงไปคนนี้ว่าเขาว่างตรงนั้นกูว่างกันนี่ทุกคนคนฟิตเขาว่างตรงนี้มันว่างตรงนี้กันนี่เปรี้ยเดียว ต่างต่างจัวไม่เลือกเน็ตกันอ่าก็มีบางคนเอาโชคดีกันนี่ไปว่างด้วยเขากันนี่ เผื่อเขาปลดได้ไหมเขาเกะหงายหัวคาด เออมันว่ากุ้งหายดอกตกหัวตกหัวตกหัวเร็วใช่ไหมตึกใกล้ตับเกเอาบันไดมาเจ็ดโลตับเกว่ามึงก็ไปยากไงเขามาเถอะไหม เหมือนกันอัลลอฮ์ว่ามึงทำมายังบันนี้กูมาหลับไหม แต่ว่าอัลลอฮ์ก็ตอบเมื่อตับเกแล้วมึงมึงตกหัวกุ้งมากูก็ไม่หลับแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกัน วัลลอฮุอาลัม